สวัสดีครับ วันนี้วันที่สี่มกรา ปีหกสี่แล้วนะ เมื่อปลายปี ผมก็ได้บอกว่าร้านน้ำตาลทรายซื้อเขาเข้ามาสามสิบปีเขาจะเลิกแล้ว แล้ววันนี้วันที่สี่ผมก็ นะมาซื้อของ ก็ผ่านร้านเขาพอดีนึกว่าเขาจะเลิก วันนี้ผ่านไปเคยลูกน้องเขาเรียกเขาบอกยังไม่เลิกนะ เขาทำไมเขาบอกพี่น้องก็สามคนก็ประชุมกันแล้วสุดท้ายก็ไม่เลิก เลิกไปแล้วลูกๆหลานๆไม่มีอะไรทำ นะ ถึงมันจะได้น้อยอย่างนั้นก็มีค่ากับข้าว เขาก็จะทำต่อนะครับ ก็ ก็ได้ไอเดียนะครับ อย่างที่เขาบอกว่าเรือใหญ่เข้าคลองเล็กเนี่ยมันกลับลำยากธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนแปลงอาชีพมันเปลี่ยนยาก จะเลิกก็ยาก นะคนเราเหมือนกันถ้าทำงานอาชีพอะไรก็ตามแต่ถ้าทำมันหลายปีแล้ว ทำมายาวนานตั้งหลายเป็นสามสี่สิบปีเนี่ย จู่ๆจะจะเลิกเนี่ยหรือหรือจะเปลี่ยนอาชีพไม่ใช่ง่ายนะ เช่นเดียวกันวันก่อนเหมือนกันผมก็กะว่าผมกะจะเอารถไปจอด หลานชายที่เขาจอดอยู่ที่เออพระรามสองนะก็มีคอนโดมีสิทธิ์จอดได้คันผมกะจะเอารถไปจอดแล้วนะ ก็เหมือนกับเขากำลังจะถอดใจแล้ว <laughs> จะโยนเชือกเออเขาเรียกอะไรผ้าขาวแล้ว มานึกอีกที นะ เรายังไม่ถึงที่สุดนะ คือยังยังพอมีทางอีกนะ แรกๆมองไปนึกว่ามันตันก็ยังพอยังพอมีทางไปได้ถึงมันจะแคบหน่อยขรุขระหน่อยก็โอเคนะเดินต่อไปนะครับ นี่แหละครับวันนี้ถึงเข้าประเด็นที่ว่า เรือใหญ่เข้าคลองเล็กเนี่ยกลับลำกลับลำยาก คนเราทำงานอาชีพอะไรก็ตามแต่ถ้าทำมานานแล้ว เราจะ จู่ๆจะเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ สรุปนะครับจบครับ